นี่
แพ็คโปรให้กับทาง deck เนี่ย สองพัน ชุดสำหรับแฟนที่เข้าไปดูลงในโรงภาพยนตร์
ฉันต้องเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย
ผมไม่ต้องซื้อผมก็มี ผมไม่ต้องซื้อเหมือนคุณหรอก
สวัสดีครับ อยู่กับผม NEGI แล้วก็คายนะครับผมอยู่ในช่อง NEGI ครับ วันนี้เรามางาน One Piece Card Game Kid and Kid Grand Opening นะครับ ก็คือวันนี้คืองานเปิดตัวของการ์ด One Piece ที่เป็นทางการนี่นะครับ วันนี้เราก็ได้รับเชิญมาที่งานแข่งนี้ด้วยครับ ต้องบอกว่าเป็นงานเปิดตัวแล้วก็มีการจัดแข่งขันด้วย เออ เธอเคยมาแข่งงานไอ้มางานแข่งการ์ดเกมไหม และเป็นไง
คนเยอะมาก
เออ คนมาแข่งกันเยอะมากนะครับ ต้องบอกว่าเป็นร้อยคน เดี๋ยวนี้ผมจะพาไปดูบรรยากาศครับว่าเป็นยังไงบ้างแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์พี่จูนกันว่าพี่จูนเนี่ยมางานแข่งการ์ดเกมครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ
ผู้คนมากหน้าหลายตานะฮะคับคั่งฮะคาดว่าวันนี้การ์ดคงขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยทีเดียวเชียว
รู้สึกไงบ้างพี่จูนที่ที่เพิ่งเคยมางานแข่งการ์ดครั้งแรก
นะฮะ ก็ตื่นตาตื่นใจฮะว่าโอ้โหทำไม มีแฟนๆการ์ดเกมเยอะมากมายขนาดนี้มันมีความนิยมสูงเกินกว่าที่ตัวเองคิดเอาไว้มากมาย นะจ๊ะ
แล้วสนสนใจอยากเก็บสะสมไหมบ้างไหม
มาคุณถามแบบนี้ผมก็ต้องสะสมสิ คุณถามแบบถ้าผมบอกว่าไม่สะสมก็เอ๊ะยังไงกันมันก็ยังไงอยู่นะมันต้องมีคือเอาง่ายๆครับน้องๆหนูๆไม่ต้องซื้อเยอะเอาสักคนละชุดของมันต้องมีใช้คำนี้ ดีกว่าเนาะเก็บเอาไว้เป็นค่าทางจิตใจถึงแม้มันจะไม่ได้มีราคาค่างวดเอาไว้เก็งกำไรขายในในระยะยาวแต่ว่ามันมีค่าทางจิตใจให้มองตรงนี้ก่อน นะจ๊ะถ้าซื้อแล้วเก็บไว้แล้วเราย้อนกลับมาดูเมื่อห้าปีสิบปีผ่านไปแล้วมันมีความสุขนั่นแหละ คือค่าของมันได้เพิ่มขึ้น ตามกาลเวลาของมันแล้วนะจ๊ะ
หรือถ้าอยากสนุกกับมันก็ศึกษากติกาแล้วก็ทดลองเล่นได้
ครับผม
เพราะว่ามันเป็นการ์ดเกมที่
ถูกต้อง ถูกต้องครับมันก็มันก็ไม่ได้ยากมันก็ไม่ได้ยากบอกเลยว่าไม่ได้ยากแต่ก็ไม่ได้ง่ายเพราะว่าคุณต้องมีความคิดวางแผนหลายๆอย่างไม่ใช่คุณจะเอะอะเปิดไพ่เหมือนกับแปะแปะแปะไปส่งส่งไม่ได้มันต้องผ่านการวางแผนเพราะฉะนั้นพี่จะไม่บอกว่ามันง่ายซะทีเดียวเพราะมันต้องคิด
สามารถฝึกทักษะได้
มันต้องผ่านกระบวนการทางด้านความคิดการวางแผนนะเออไม่มีอะไรง่ายหรอก โลกเนี้ยแต่ว่า ยากมากยากน้อยง่ายมากง่ายน้อยเท่านั้นเอง
นี่
โอ้
ต้อง
อ่า
ต้องแจ้งพี่นกยูง
เอาขึ้นหรือยังครับพี่
เดี๋ยวเป็นพี่ชายเป็นเสียแล้วเดี๋ยวนี้นะ
มาหาพี่จูนครับ
ไม่เสียต้องนะ
ขึ้นหรือยังครับ
ยังยังยังเดี๋ยวขึ้นแล้วเดี๋ยวขึ้น แป๊บเดียว อ๋อนี่เราเราเราจะ ข้าวผัดต้มบ๊วยอร่อยก็ได้ข้าวผัดก็ได้ก็ได้
ดูการ์ดวันพีซยัง
ยังเลยฮะ
เห็นยังเคยเห็นยัง
ยังไม่เห็นเลย
นี่นี่
หรือพี่จูนลูฟี่นะครับ ท่านเป็นผู้ให้เสียงพากย์ character ลูฟี่ในการ์ตูนและภาพยนตร์วันพีซขอเรียนเชิญครับ
สวัสดีครับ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 ผม
สวัสดีครับพี่จู
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
น
ครับสวัสดีครับพี่จูน
ถึงแม้คนที่ไม่เคยเล่นการ์ดเกมมาก่อนนะครับมาฝึกฝนแป๊บเดียวก็เป็นแล้วแล้วก็สนุกสนานด้วย
เพิ่มเติมได้
ไปเลยเดี๋ยวไปพร้อมๆกันนะฮะคนที่ยังเล่นไม่เป็นไปพร้อมพี่เลย
ใช่ครับ
ฉันต้องเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย
ขอเสียงปรบมือให้ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทาง One Piece Card Game เนี่ยได้มีเตรียมอะไรพิเศษสำหรับ One Piece Film Red ไหมครับ
ครับเราก็เตรียมเป็นชุด promo นะครับแพ็ค promo ให้กับทาง deck เนี่ย สองพัน ชุดสำหรับก็จะให้ไปร่วมกิจกรรมนะครับสำหรับแฟนๆที่เข้าไปดูลงในโรงภาพยนตร์
อ๋อคือมี
นะครับ
มีเตรียมไว้ให้สำหรับ
เตรียมไว้ให้แล้วครับผม
One Piece Film Red
สวัสดีทุกคน การแข่งขัน One Piece Card Game เริ่มขึ้นแล้ว เราไปมุ่งสู่แกรนด์ไลน์ตามหา One Piece กันได้เลย ฉันต้องเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับ
ไปละ ทางไหนดีอ่ะทางขวาสิทางขวาทางไหนทางขวาทางขวาทางโน้นปะโถ
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากครับ
ย บ้าบอจริงเชียว
อ่า ลายเซ็นนะครับบน
เห็นไหม
One Piece Card Game นะครับหนึ่งรางวัลสำหรับ
ผมไม่ ต้องซื้อผมก็มี ผมต้องซื้อเหมือนคุณหรอก
สื่อมวลชนนะครับ
อ้าวพูดแบบนี้
ฮะ
ครับ
น้องๆบอกว่าอยากเห็นพี่จูนเล่นอีกได้เลยเดี๋ยวเราจะมา battle กับพี่จูนกันอีกที
ผมมีผมมีทุกผมมีทุก deck
เฮ้ยมีมีครบเลยเหรอโอ้โ
สื่อมวลชนนะครับ
ผมมีทุก deck
ห
ผู้โชคดีนะครับทุกคนจะมีหมายเลขที่ห้อยอยู่บนที่คอนะ
ผมมีทุก deck
อ่ะเอาจากที่ดูชื่นชอบอันไหน
ครับอ่าเรามาลุ้นกันนะครับเรามาลุ้นกัน
คิดว่าตัวเองเหมาะกับ deck ไหน
เลขที่คอ
บอกตรง
นะครับ
ไม่ว่าจะ deck ไหนก็มึนเหมือนกันทุก deck อ่ะ อันนี้คือเรื่องใหญ่
อ่าครับ
แล้วก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปงานมางาน One Piece Card Game ที่เป็นงานเปิดตัวของ King อ่านะครับก็ต้องบอกว่า โหคนสนใจเยอะมากนะพี่เนาะ
ครับผม
ทั้งทั้งแฟน One Piece แล้วก็แฟนคนที่เขาแบบเขาเป็นสายการ์ดเกม
ใช่แล้ว
ก็กลายเป็นเหมือนว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งคอลเลกชัน
ถูกต้อง
ของ One Piece ที่อ่าเปิดตลาดใหม่อ่าได้าราประจำอีเวนต์เลยนะ
ดาราดาวซินโดรม
อ่า ไม่ใช่ดาวซินโดรมสิ
เออโครโมโซมคู่ที่ยี่สิบเอ็ดผิดปกติ
ก็ต้องบอกว่า เออมามาเปิดพูดเปิดงานมาพากย์เสียงแล้วก็มา
ครับผม
อ่ามาพูดถึงมันอ่าบรรยากาศในงาน
เอาง่ายๆว่ามาทำหน้าที่ของตัวเองให้สมบูรณ์แบบเท่านั้นแหละเออไม่ได้มีอะไรมากมาย
อ่าครับ ก็ต้องบอกว่า ได้เขาได้การ์ดกลับแล้วนะเขาได้การ์ดกลับไปสิบชุดแล้วนะ นี่นะฮะ น้องๆที่บอกว่าอยากให้พี่จูนเล่นอีกน้องๆได้ดูแน่นอน
โดนยัดเยียด
อ่ะนะครับถ้าอยากเห็นพี่จูนเล่น deck ไหนคอมเมนต์มาด้านล่างคอมเมนต์มาเลยนะอ่ะถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วกด subscribe ให้ช่อง Easy June แล้วก็ช่อง NEGI ด้วยนะครับในคลิปหน้าจะเป็นอีเวนต์อะไรอีกเกี่ยวกับวันพีชต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีทองเพราะว่าครบรอบ
ครับผม ครับผม โอ
ยี่สิบห้าปี
้ยบอกเลย
เดี๋ยวมีอีกหลายอีเวนต์เดี๋ยวมีอีกหลายอีเวนต์แน่นอน
โอ้ โห
เราจะไปด้วยกัน นะฮะ
ขา ขาเปี้ยแล้วเนี่ย
ในคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นกดกระดิ่งรอกันไว้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
เออจ้า ครับฝากติดตาม NEGIKILEN และ Easy June ด้วยนะจ๊ะสวัสดีจ้า บ๊ายบาย
เฮ้ยพี่รอก่อน